งั้นเดี๋ยวขอทีมงานรบกวนหน่อยครับเก้าอี้กระจกแล้วก็นั่งกันตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะได้
โอเคอ่ะเชิญด้านบนเลยครับ
มา
อันนี้ค่ะเลยค่ะ
นะคะอ่ะน้องแอมนั่งเลย
สิ่งสำคัญการตบนะคะต้องขอเพลงค่ะ
ครับ ต้องมี
มี
ต้อง
เพลง
เพลงด้วยโอ้
เพลงค่ะต้องขอเพลง
music จัดมา มาเลยครับ
ทางนี้
นี่นะครับ
ขอเพลงค่ะ
อธิบายไปด้วยนะฮะ
มีขั้นตอนเยอะไหมคะ
ขั้นตอนไม่ยากค่ะก็คือถ้ามาตบเป็นคอร์สนะคะขอ4ครั้งทำวันละข้างนะคะ
ค่ะ
ข้างสมมติว่าวันนี้ทำข้างซ้ายพรุ่งนี้ทำข้างขวาแล้วก็มาให้ครบ4ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วปกติครั้งหนึ่งนี่ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
สักไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะรวมการ
ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ทำการดูแล้วถ่ายรูปโพลารอยด์ทุกครั้ง
โอเค before after
ใช่ใช่เอาก่อนอื่นเราเต้นก่อน
โอเค ก็คือเรียก
เต้นก่อน
โอเคครับ คนที่มาตบต้องเต้นด้วยไหมฮะ ไม่ต้อง
เต้นอยู่ในใจค่ะ
อ๋อ
อย่าเกรงนะคะ
อย่าเกรงครับ
อย่านั่งพิงนะคะ
ปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาตินะครับนี่คือเราจะตบให้หน้าบานขึ้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ยกคิ้วค่ะนี่คือยกคิ้ว
โอเคดูนะครับ นี่ครับสุดยอดอยากให้กล้องมาซียูตรงลูกตาของคนที่โดนตบฝั่งนี้มากเลยฮะเนี่ย นี่ฮะ ต้องบอกว่าที่เดียว ฮะ ในโลกเลยตอนนี้นะฮะ
ถ้าตบเฉพาะจุดนะคะ
นี่ครับ
อือหือ
มาเลยครับ
ดูในกระจกข้างนี้จะยกนะคะ
ฮะ
ข้างนี้จะต่ำลงมา เห็นไหมเอ่ย
กล้อง CU หน่อยครับกล้อง
กระจกขึ้นหน่อยค่ะ
ครับ
กระจกขึ้นหน่อยค่ะ หงายไปข้างหลังนิดนึง หงายไปข้างหลังนิดนึงค่ะกระจก
อ่าอ่า
เนี่ยค่ะ คิ้วจะขึ้นแล้ว
มีเพลงประกอบด้วยนะครับ น้องแอมเจ็บไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเจ็บนะครับ
ไม่กล้าพูด
ไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวหน้าเบี้ยวอีกนะฮะ
<laughs>
นี่ฮะ
เก็บแก้มนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำนี่คือทำให้
โหนกเล็กลงค่ะ
โหนกเล็กลง
นี่นะคะ น่าจะเรียวลงมาโหนกข้างนี้จะเห็นได้ว่าสูงกว่า ข้างนี้ค่ะจะสูงกว่าข้างนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราเริ่มจาก ส่วนบนของใบหน้าลงมาข้างล่างเหรอคะ
แล้วแต่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นจุดก็ตรงไหนก็ได้เริ่มก่อนแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
มาเป็นคอร์สนะคะเราก็คือจะไล่จากหน้าผากลงมา
ค่ะ
ดีนะฮะ อันนี้คือต้องเรียนมาโดยตรง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปตบเองใช่ไหมฮะ
ตบเองอาจจะหน้าบวมได้นะคะ
หน้าบวมได้นะครับ
อืม พี่หลูหลาอย่าลอกเลียนแบบนะคะถ้าไม่ได้เรียน
อ๋อเดี๋ยวหน้าบานนะฮะผมเป็นคนหน้าใหญ่นะฮะชอบเป็นคนหน้าใหญ่นะฮะ
<laughs>
นี่ค่ะ
วิธีการตบนะฮะ
นี่จะเล็กลงแล้ว
อย่างครั้งแรกนี่เราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยไหมครับ
เห็นค่ะ
แต่ว่าถ้ายิ่ง มาครั้งที่2 3 4ก็จะเห็นผลมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นทรงเกาหลีและจะมีน้ำมีนวลมากขึ้น
เริ่มเป็นทรงเกาหลีแล้วนะครับ
อือหือ
ถ้าตบกันขนาดนี้ขออนุญาตบิดเก้าอี้เลยดีกว่าครับให้กล้องเห็นกันชัดๆเลยครับแล้วยืนตบต่อ
เป็นยังไงบ้าง
ได
เลยครับ
้
ได้เห็นกันชัดๆกันไปเลยครับ เอาละครับนี่ครับ
ถ้าสมมุติว่าตบแบบว่าครบเลยไม่ได้เป็นจุดอย่างนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะในการทำครั้งหนึ่ง
ก็ 4 ครั้งค่ะ
หมายถึงว่าครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ถ้าครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อ1ครั้งก็คือจะทำประมาณถ้าความจริงแล้วตบเนี่ยแค่5นาทีก็เสร็จแล้วแต่คือเราก็คือจะเก็บดูแล้วก็จะต้องถ่ายรูปอะไรด้วยเนี่ยก็ถ้านัดเวลามาก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้เร็วมากเลยเนาะเออ
ไม่ต้องใช้ครีมไม่ต้องอะไรเลยนะฮะ ต้องมีทาครีมมีอะไรด้วยเหรอฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเลยนะฮะโอ้โหนี่สุดยอดเลยครับ แต่อันนี้คือ ตอนนี้กำลังมาได้รับความนิยมไหมฮะเนี่ย
ได้รับความนิยมมากค่ะ
ดูครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ
คิ้ว
เออ
ดูทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ
ดูนะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะแอม
ก็ดีค่ะ
เอามอง
<laughs> ไม่เจ็บใช่ไหมเจ็บไหมเออ
ไม่เจ็บค่ะ
กล้องหน่อยมองกล้องหน่อยครับ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
เนี่ยค่ะคิ้วอันนี้จะเป็นฉากสวย
อ่าฮะ
แล้วก็จะยกขึ้น
อ่าฮะ
ค่ะ
โหนกก็คือจะลงเยอะกว่าข้างนี้ข้างนี้จะดูแล้วน่าจะใหญ่กว่าเยอะ
อ่าฮะ
แล้วฮะขอกล้องกลางหน่อยครับกล้องกลาง
ค่ะ
CU เข้ามาหน่อยฮะ
อันนี้ก็คือตอนนี้สองข้างไม่เหมือนกันแล้วเป็น
เทียบซ้ายขวาหน่อย
น่าจะเปลี่ยนค่ะ
เขาเรียกว่ามีความแตกต่างให้เปรียบเทียบนะคะ
นี่ค่ะ
ไหนเอ่ย เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยค่ะหน้าคงน่าจะเรียวจะเห็นสันหน้านะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
จะเป็นการเห็นสันหน้า
อ่า
แล้วอย่างนี้
อันนี้คือจะเน้นคิ้วกับแก้ม
นิ้วคิ้วกับแก้มแล้ว
ใช่
ถ้าทำไปข้างเดียวแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
ไม่ทำอีกข้างหนึ่ง
วันนั้นนะคะก็จะต้องเดินหันหน้าสวยข้างนั้นออก
โชว์
แล้วอีกวันนึงกลับมาเก็บอีกรอบนึง
<laughs> อย่างนี้เลยนะ
หน้าฝั่งที่สวย
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจนะคะอยากจะ
นี่
ไปโดนคุณเอิญชนกนะคะเป็นมือตบแบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะ
อ๋อก็ติดต่อมาได้นะคะโทรสอบถามได้ที่
ครับ
082 นะคะ 344 8885 นะคะ หรือเข้าชมทางเว็บไซต์นะคะที่tobnahome.com นะคะ หรือว่าจะสะกดเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ
อืม
ที่บ้านตบหน้า .com ค่ะ
ชื่อนี่ใครเป็นคนคิดครับ tobnahome
อ๋อคิดเองค่ะ
อ๋อโดนใจวัยรุ่นมาก
เป็นบ้านที่มีความอบอุ่น ความรัก
ครับ
ค่ะ
ที่มันเป็นศาสตร์ของภูมิปัญญาของคนไทย
อ๋อแล้วส่วนใหญ่คนที่มาใช้บริการของเรานี่จะ
อืม
target เป็นใครฮะ
โอ้ส่วนใหญ่จะเป็นทุกเพศทุกวัยค่ะ
ค่ะได้หมด
มาเลย
ใช่
เลย
มันมีข้อจำกัดไหมครับว่าอายุเกินเท่าไหร่แล้วตบไม่ได้อะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ใช่ ข้อจำกัดนะคะก็คือว่าส่วนใหญ่ที่รับเนี่ยจะรับถึง
85 แล้ว
ส่วนใหญ่ข้อจำกัดแรกเลย
อ่ะ
มีตังมาตก
อ๋อนี่ตังมาเรา
รับเงินสดเท่านั้น
อ๋อไม่รับบัตร
ค่ะ
ค่ะ
อีออนอะไรไม่รับเลย
ไม่รับค่ะ
อ่า ค่ะแล้วก็ทุกอย่างได้หมดใครอยากสนใจมาลองทำได้หมดเลยที่นี่นะคะ
ได้หมด ได้ค่ะลองเข้ามาคุยกันก่อน
อ๋อนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงไหนช่วยชี้ให้ดูหน่อยฮะครึ่งแบ่งครึ่งครึ่งนะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะเอากล้อง
อืม อ่ะก็
close up เข้ามาครับ นะฮะ close up เข้ามาแล้วบอกหน่อยครับว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วมีความเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างยังไงนะฮะอ่ะโอเค
ค่ะ
เนี่ยค่ะจะเห็นได้ชัดเจนนะคะคิ้วข้างนี้จะขึ้น จะหางจะชี้ขึ้น
เออมันก็จริงนะดูดิ
ขึ้นมากกว่าข้าง
เฮ้ย
เออจริง
ขวา
เดี๋ยวก่อนแอมเก่งป่ะเนี่ยแอมไม่ได้เก่งนะ
ไม่เก่ง
เหมือนยักคิ้วข้าง
แอมหัน
จริง
เดียวไง
มองกล้องให้ดีโอเคอ่ะต่อต่อต่อ
ขึ้นเยอะกว่าอีกข้างหนึ่งเออ
เออจริงนะคุณผู้ชมลองดูเลยฮะ
แล้วแก้มฝั่งนี้นะคะจะเล็กกว่าหน้าจะเรียว
อืม
โหนกนะคะจะเห็นได้สองข้างจะต่างกันข้างนี้จะเล็กกว่า
อืม
ใช่
เนี่ยค่ะน่า
เห็นไหม
กล้องแคบ
จะเรียวแล้ว
เห็นไหมเออ
เข้ามาอีกหน่อยได้ไหมฮะแคบเข้ามาอีกหน่อยได้ไหมฮะ ได้เห็นชัดๆหน่อย
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นหน้าเรียวสไตล์เกาหลี
เห็นไหมชัดเจนจริงๆนี่คือ
อ๋อ
อันนี้โงเห้งรับนะคะ
ครั้งแรกนะ น้องแอม
รับซับ
เออน้องแอม
คิ้วรับซับ
ไม่เคยตบมาก่อนนะนี่ครั้งแรกเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชม
อ๋อนี่เรียกว่าคิ้วรับทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ใช่มันต้องขึ้นเป็นหางนางพญาอะไรประมาณนั้นเลย
อ๋อขึ้นไปเป็นหาง
โอ
ต้องขึ้
้
นางพญา
นเหนือหูค่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
อืม โอเคนะครับ
โงเห้งจะดี
นะคะก็
แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะกว่ามันจะ
ถ้ามาทำคร
กลับมาเหมือนเดิม
บ4ครั้งเนี่ยก็คือ1ปีขึ้นไปอยู่ที่การดูแลรักษาด้วย
อ๋ออยู่ได้เป็นปีเลยฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ
แน่นอนจริงๆเลยครับ
อืมยอดเยี่ยมจริงๆนะคนที่สนใจนะคะอยากตบหน้าเสริมความงามเสริมโง่เฮงใช่ไหมคะ
นี่
ใช่
เพื่อให้ใบหน้าของเราเนี่ยมีสไตล์ไหนบ้างนะคะสไตล์เกาหลี
เกาหลีหน้าสวยหล่อแบบดารา
หน้าสวยหล่อ หน้าสวยหล่อแบบดารานะคะ
หรือจะตบสมัครสายการบินก็ได้
เหรอฮะค่าใช้จ่ายแพงไหมครับ
ก็ได้
1คอร์สนะคะถ้าเป็นคอร์ส
ครับ
30,000 บาท4ครั้งจบภายใน1เดือนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะส่วนถ้าเกิดตบเฉพาะจุดเนี่ยก็คือ 5,000 บาทถ้าวันนี้มาตบคิ้วก็ตบ2ข้างไปเลยทำวันเดียวเสร็จ
อืมแล้วอย่างสมมุติว่าคุณผู้หญิงที่มีความกังวลในเรื่องริ้วรอยเนี่ยช่วยไหมคะ
อ๋อ
อ๋อค่ะมีคอร์สตบกระชับผิว
ค่ะ
1ครั้ง 10,000 บาท
อืมมีอย่างนี้ด้วยอ่า
ตบกระชับผิว ดีมาก
นะคะก็ถ้ายังไงนะคะก็ไปได้ที่ไหนนะคะ
ที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะถนนรามคำแหง112ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คุณผู้ชมนะคะอย่าลืมนะถ้าเราอยากจะลองดูนะคะเพื่อตบเพื่อเสริมความสวยความงามหน้าดูอ่อนเยาว์นะคะเสริมโงเ่เฮงได้ด้วยนะคะก็ลองไปนะคะที่ตบหน้าบายเอิญชนกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเอิญชนกตีรศิริสินนะคะเจ้าของกิจการตบหน้าบายเอิญชนกนะคะแล้วก็น้องแอมเขมิกาด้วยค่ะขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณ
เดี๋ยวว่างๆ
ะ
ค่ะ
จะต้องให้ไปตบให้หน่อยนะฮะ
นะคะ พี่หลูหลาคะช่วงต่อไปเรามีอะไรเอ่ย
ช่วงต่อไปเนี่ย แหมจะบอกว่าใครที่มีหัวใจรักทางด้านศิลปะแล้วก็มีลูกหลานอยู่นี่ห้ามพลาดนะฮะเพราะว่าเราจะมาสอนเทคนิคการวาดภาพระบายสีแบบหัวกลับฮะ
ค่ะ หัวกลับหรือกลับหัวคะพี่หลูหลา
เหมือนคล้ายๆกัน
เหมือนกันเดี๋ยวก่อนนี่คือยังไงเราจะต้องกลับหัวแล้ววาดรูปหรือว่าเราวาดรูปกลับหัวยังไงไม่เข้าใจ
เราวาดรูปกับหัวครับผม
อ๋อวาดรูปกลับหัวเราไม่ต้องกลับหัวใช่ไหมคะ
แล้วแต่จะถนัดนะฮะแต่มันจะช่วยฝึกในเรื่องของสมองสมาธิแล้วก็จินตนาการของเด็กได้เป็นอย่างดี
อ่า ค่ะ โอ้
สิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียมนะครับก็คือกระดาษดินสอสีน้ำแล้วก็พู่กันนะครับห้ามพลาดช่วงนี้พักสักครู่ครับ